น้องนิ่มขี้โมโห น้องนิ่มเป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่น่ารัก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอดูไม่น่ารักเอาเสียเลย นั่นก็คือ ความขี้โมโหของเธอ เมื่อน้องนิ่มไม่พอใจอะไรสักอย่าง เมฆสีดำก้อนเล็กๆ ก็จะก่อตัวขึ้นเหนือศีรษะของเธอ วันหนึ่งน้องนิ่มโกรธ เพราะหาตุ๊กตาหมีตัวโปรดไม่เจอ เมฆสีดำก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้น แม่เดินเข้ามาในห้อง และเห็นเมฆก้อนใหญ่ที่ตามน้องนิ่มอยู่ แม่รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวของเธอ แม่นั่งลงข้างๆน้องนิ่ม และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เมฆก้อนนี้หนักไหมลูก น้องนิ่มเริ่มร้องไห้และบอกว่า มันหนักมากเลยค่ะ แม่หนูรู้สึกไม่สบายตัวเลย แม่กอดน้องนิ่มไว้แน่น แล้วกระซิบว่าเรามาช่วยกันทำให้เมฆก้อนนี้หายไปดีกว่านะ แม่สอนให้น้องนิ่มหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ เมฆสีดำก็เริ่มจางลง น้องนิ่มยิ้มได้ในที่สุด เมฆสีดำก็หายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงท้องฟ้าที่สดใส ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อน้องนิ่มรู้สึกโกรธ เธอก็จะนึกถึงคำสอนของแม่ และเมฆสีดำก็จะไม่กลับมาอีกเลย